สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่หกพฤษภาคมสองห้าหกห้านะคะ เมื่อวานนี้แม่ค้าก็เอาชุดมีดอีเหน็บมาปล่อยโปรนะคะ ช่วงนี้เดือนพฤษภาไม่มีโปรแถมแล้วนะคะ ลูกค้า แต่งานที่สั่งทำฝากลูกค้าก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ แบบนี้ค่ะ ฝักไม้พยุงแบบนี้อันละแปดร้อยบาทนะคะ ลูกค้า ส่วนอันที่แม่ค้ากำลังรัดหวายตรงนี้ก็อันนี้ฝักประดู่นะคะ อันละห้าร้อยบาทค่ะ ส่วนงานมีดอีเหน็บวันนี้นะคะ แม่ค้ามีสิบเล่มเองนะคะ ลูกค้าสนใจก็สอบถามได้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ อันนี้ยังอยู่ในโปรลดราคานะคะ ลูกค้าเล่มละหกร้อยเก้าสิบบาท เลยค่ะ ทันคือทันนะคะ ลูกค้าหมดคือหมดนะ ถ้าถูกใจไม่มีคำว่าแพงค่ะ แบบนี้ก็ยังมีนะคะ แบบนี้เล่มละเก้าร้อยแปดสิบบาทค่ะ อันนี้จะเป็นใบสิบนิ้วนะคะ สันหกจุดห้ามิลค่ะ เมื่อวานแม่ค้าก็เอามาปล่อยนะคะ สิบห้าเล่มหมดภายในสิบนาที เกลี้ยงเลยนะลูกค้าไม่เหลือไว้ให้แม่ค้าไว้ปล่อยประมูลเลย ลูกค้าที่สนใจนะคะ ก็สามารถทักสอบถามเข้ามาได้ตลอดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ